พูดอะไรกับเขาได้นะลูกนะอยากพูดอะไรพูดกับเขาเลย แม้กระทั่งวินาทีที่ต้องจัดการเขาไปแล้ว หลังจากเห็นร่างที่ไร้สติของเขาแล้วเราเป็นยังไง ลองละเอียดกับความรู้สึกลูกใช้เวลาได้ไม่ต้องรีบ ให้ความรู้สึกนำ เราพยายามหันหน้ามาด้านนี้นะลูกนะ โอเค รอนพร้อมแล้วเริ่มนะลูก
รอน เวลาเนี่ย รอน เฮ้ย ไม่เป็นไร ฮะ
ทำไมห้องมาแล้วเนี่ย พ่อหาพ่อรอนปวดออกมากเลย
เราเป็นไรปะเนี่ย ทำไงอะ แล้วนะ
รอนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำไมต้องทนดิ รอนรอนต้องทนดิ
ไม่อยาก
เอาหมอนมารองเขาไว้ลูกเอาหมอนมารองไว้หนุนหัวเขาไว้ หรือจะเอาเขาไว้ตรงตักก็ได้ยังไงก็ได้เอาหมอนรองเขาไว้ลูก
โอ้โหสู้ดิ
พ่อ ลองฝากแม่ด้วยนะ
ทำไมอะ ใจเย็นดิ เอาเราต้องสู้ดิ
ความเจ็บปวดมันทวีมากขึ้นนะลูกเวลาเราเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว
รักพ่อมากอะ
เรารักลูก เออใจเย็นดิ
โอ้ยเออ เออ เออ เจ็บผมพ่อผมเจ็บมากเลยเออ พ่อ พ่อครับ
อะไร
พ่อโอ๊ยพ่อครับเออพ่อ
อะไร
เออ ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ ฝากฝากแม่ด้วยนะพ่อครับรักพ่อมากเลยนะ โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วพ่อ พ่อฆ่าผมเถอะ ผมไม่ผมไม่อยากทนแล้วอ่ะ บีบคอผมเลยพ่อครับ ไม่ไหวแล้วอ่ะพ่อ เออ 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 ช่วยผมหน่อยนะ เอาขาผมเถอะ ผมไม่อยากทนแล้วผมเจ็บมากเลยอ่ะ
ไม่ได้
พ่อฆ่าผมเถอะ
ไม่ได้หรอก
พ่อ ฆ่าผมเถอะ
ทำไม่ได้หรอก
พ่อ ครับ บีบคอเลยพ่อครับพ่อพ่อครับพ่อ พ่อฆ่าผมเออ ผมไม่ไม่ไหวแล้วพ่อ ขาผม พ่อ เข้าผมเลยพ่อ พ่อเลยพ่อครับ
คัด คัดลูก ดีมากลูกดีมากอ่า เก็บตัวเองไว้กับสมาธินะ พี่กี
โอ้ยชีวิตจริงตายแน่
ดีลูก
โอ้ย
สมาธินะคะ ดีมาก
นับเป็นใคร โอ้ไม่
ระวังนะลูกนะอ่าพยายามพยายาม พยายามเมื่อกี้เราทำดีๆเนี่ยแต่ว่าพอพอคนที่นอนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยจะทำให้คนตรงเนี้ยก้มหน้ามากๆคนแทบจะไม่เห็นหน้าเราพยายามให้เขา สูงขึ้นเพื่อที่ว่า คนดูได้เห็นหน้าเราด้วย
นัทนัทเป็นใครอ่ะ
นัทเป็นคนที่เข้ามาอ๋อพี่กีจะให้นัทเป็นใครลูก
บอก
เป็นพี่ชายครับ
เป็นพี่ชายนะมีชื่อไหม
บีครับชื่อบี
พี่บีโอเค การให้ถึงที่สุดนะลูกสมาธิดีๆ อย่าคิดเรื่องอะไรไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งสิ้นลูกอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับความรู้สึกนั้นจริงๆเชื่อในสิ่งที่รู้สึก